เชิญคุณอนินว่ากันเลย
อ่านี่
สวัสดีครับ ปีใหม่ 2021 วันนี้เราเพื่อนๆปทุมคงคา จะไปเที่ยวอ่าวพังงา ดร.อ้น เคยไปยังครับที่นี่
ไปมาหนึ่งครั้งครับผมในชีวิต สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับคุณต้อมสวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ท่านหนึ่งครับคุณประศักดิ์สวัสดีปีใหม่ก่อน
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน สวัสดีปีใหม่หน่อย
ปีใหม่
นี่เรากำลังเดินทางจากเกาะภูเก็ตนี่ใกล้ถึงพังงาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าหาดพังงานัด
เรือ
หัวเรือใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะคนขับเรือนี่อะไร
พี่ต้อยพี่ต้อย
พี่ต้อยใช่ไหม
พี่ต้อยใต้กงนะใต้กงเรือ
ได้ของเรือใช่ไหม
ใต้กงเรือครับ
นะพี่ต้อยไว้ตั้งแต่ 8:30
8 โมงฮะ
8 โมง
แล้วก็เลื่อนมาสามตลบแล้วครับ
เลื่อนมา 9:30 เลยครับ ป่านนี้พี่ต้อยก็จะถามว่าพวกเราจะเอายังไงนะครับเอา
พี่ต้อยคงกลัวนะพี่ต้อยคงกลัวว่าเราจะไม่ไปแล้ว
เดี๋ยวเรา ใช่นี่เราจะเดี๋ยวเราจะปรับให้ดูทิวทัศน์ข้างทางนะครับ
นะ โอเค
แล้วมันปรับเป็นยังไงอ่ะ
กล้องหน้ากล้องหลัง ขัดข้องทางเทคนิคครับ เอาไม่ไปกล้องหลังคุณ
ไม่ยอมไป
ไม่ไปเลย ไม่ไป
แล้วคุณปิดก่อนแล้วจะตัดต่ออีกรอบนึง
ปิดก่อนเอาใหม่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 